สี่ิงจะไม่เก่งให้ใครกลัวแต่จะบวตัวและไม่เคยกลัวใครเฮ้ยอไหน่งะเีเ้ยนเฮ้ยอะไรวสี่โรงเรียนกน่ะเฮ้ยยอแมางไม่ทำหรอกถ้าแม่งทอ่ะแม่งก็เฮียแล้วรับรีบกลับรีบซ้อมันผ่านทางง่ายไปวเพื่อนอมาไม่เึินไปแดกน้ำไม่ชื่นใจแต่ถ้ามึงมาคนเดียวมเมื่อไหร่แดกมึงตีนงตแน่พอเล่นตัดจะสำลัก เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอนดาร์กเว็บวันนี้แต่เมื่ไปเจอเว็บไซต์หนึงบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อสี่ king ได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าสี่ king ที่มาจากดาร์กเว็บนั้นจะเป็นอย่างไรวันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อสี่ king จากเว็บเซนต์กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปนด้เลย เฮ้ยตตยวันนี้ยทางเว็บไซต์ดาร์เว็บอะมันมีสี่คิงมาว้่มันคืออะไรวะพวกเด็กช่างอะไรอย่างงี้ปะเหมือนสี่โรงเรียนอะไรอย่างงี้ปะใช่นะงนั้นเราไปอ่านข้อมูลก่อนละกันผีเด็กช่างที่ชอบผัวแล้วว่าไล่ตีกันโูหไล่ตีกันเลยเหรอวะมันก็น่าจะตีกันเอาตายแน่เลยวะงั้นไปดูแล้วมีรูปอะไรบ้างอะ่ะเฮ้ยเตยทำไมเสื้อไม่เหมือนกันวะรูปแรกเนี่ยชนวิ่โ้หเสื้อสีดำะะมาเลยเหรอวะ รูปที่สองอินหูเสื้อสีเทาอันนี้ก็เท่เหมือนกันนะ,ะรูปที่สามบูอันนี้ออกฟ้าๆเนาะเ,เก๊กใหญ่เลยเออส่วนรูปสุดท้ายเนี่ยกระหนกว่ะสีกรมยา,มาแล้วมึงจะสนใจอันไหนอะอย่างนั้นอะว่าเอาสีหมดเลยเอาสีโรงเรียนมาตีกันเลยนะเออจะได้มันมนไงเอิก็เอาอย่างนั้นแล้วกันสี่งจะไม่เก่งให้ใครกลัวแต่จะพอตัวและไม่เคยกลัวใคร แปลว่ามันก็อุโหดกันทั้งนั้นเลยดีว่าสนใจติดต่อที่อีเมลเนี้ยงั้นไปติดต่อที่อีเมลเลยคุณชมคามเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อทางอีเมลและได้ทำการสั่งซื้อสี่คิงไปที่เรียบร้อยแล้วและทางดาร์กเว็บเขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจ,จัดส่งโลเคชัน่นไหมเราไปในสี่้าที่ข้างหน้างาั้นเราไปรอดูเลยดีกว่า เฮ้ยเตยมั่วสี่ทิงที่เราซื้อมาจากดามเว็บนี่มันจะเป็นไงวะกาจะลุมเป็นมั่วเลยปะไวเนอะคือแบบมีสี่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะใช่นะแล้วยังไงอ่ะตอนนี้มัีอีเมลมายังอีเมลหรอเดี๋ยวกูดูอ่ะแป๊บนึงพี่ไปส่งงานที่มาแล้วว่ะงั้นไปเลยดีกว่าไปไปดิดิลิวไปดิไหนไว้เตยเฮ้ยอะไรวะไหนเตยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะสี่โรงเรียนปะเนาะเฮ้ยยอดแม่งลุมกันมั่วเลยว่ะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเลยเฮ้ยนอดผีไยสปีด เป็นอะไรแล้ววะไม่เห็นมีเลยไปตามไปดีกว่าเร็วๆร็เฮ้ยเตยเนี่ยอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันไหวเนอตมึงรอนมูลนตีพีไออ้ยจอจอจออะไรวะสี่นักเลยปะวะใช่เหรอวะเฮ้ยตามไปดูดิเร็วเร็วเฮ้ยมันโรงเรียนไหนวะน่ะเฮ้ยเตยโอ้โหอะไรวะเฮ้ยเจ๋งเลยน้าแม่งเฮ้ยเตยชุดอย่างนี้นี่มันอินปะวะเฮ้ยปีนี้หนกแมงมาว่ะเฮ้ยเตยเคยไหมปะวะ โอ้โหเกาดิอุ้ยยังเกิดอุ้ยอะไรวะน่ายเล่นแมงเลยป้ายิงคันตีนอยู่ด้วยอุ้ยโอ้โหเกินไปไวเกยเล่นแมงเลยป้าอย่าเลยนบูไม่เล่นชนกูไม่ยั้งโอ้โหมันไม่เล่นกับบูไวเกยอะไรวะอุ้ยอะไรน่าอุ้ยเกิดอะไรขึ้นวะอุ้ยอุ้ยเกิดมันจะตีกันหรอวะอุ้ยงานนี้แบ่งแบ่งไปง่ายๆแล้วกันโอ้โเกินไปมากเลยอุ้ย อุ้ยตายอะไรวะน้าฮุยอุ้ยตายโอ้ยดูดิมันยำตีนใหญ่แล้วน้าดูดิหมูมันเกินไปหมูดูดิฮุยหมูมันยำดิเอ้ยหมอ้ยมันเกินไปดูดิโอ้นี่มันตีโรงเรียนวะเนี่ยเตยโอ้ยยังเกินน่ะโอ้ยนี่มันต่งเรียนะน่ะโอ้ยไรไม่ยงเลยอ่ะอุ้ยมันวะน่ะอุ้ยนั่นอะไรวะ วุ้ยเตยมันเกินไปพวกนั้นอะวุ้ยวางไงเดียววุ้ยเตยอะไรวะน่ะเล่นมันเลยบ้าเลยดิอุ้ยอะไรวะเอาวุ้ยอะไรวะน่ะเล่นมันเลยบ้าลูกพี่ยำแม่งเลยวุ้ยเตยอุ้ยอุ้ยมันจริงอะไรวะไหนเตยอุ้ยวุ้ยอะไรวะอุ้ยอะไรวะเตยอุ้ยอุ้ยมันไม่รอดเตยมันไม่รอดมันโดนยิงมันโดนมันโดนกระเื่องเตยมันโดนกระเื่อมันโดนกระเื่อ มาโดนกันทื้อโอ้โหไม่ยั้งเลยนะอุ้ยออ้ไม่ยั้งเลยอุ้ยไม่ยั้งเลยเลยไม่ยั้งเลยอุ้ยแล้วมันไม่หนีหรอวะมันไม่หนีหรออุ้ยอุ้ยมันวิ่งหนีอุ้ยมันวิ่งไปไหนวะน่ะอุ้ยมิเตยมันวิ่งไปไหนวะมันวิ่งไปไหนดีวะมันวิ่งไปไหนวะน้าก็นั่นน่ะดีวะมันตามไปดีดีวะปะเมิเตยมันหายไปไหนกันเราวะ นลงไว้เนาะจอดดีใช่ไหมวะไปโรงเรียนไหนวะนาะท้อนลงไปดูดีเร็วๆอุ้ยเตยอู๋เฮ้ยข้างล่างมีโรงเรียน่ออื่นดักตัวเฮ้ยมันแต่งตัวเหมือนกระหนกเลยวะไอ้เตยเุ้ยแม่งไม่ทำหรอกถ้าแม่งทำอ่ะแม่งก็เฮี้ยแล้วอุ้ยเุ้ยเตยเนียนบูนี่ว่าเุ้ยรีบรับรีบกลับรีบซ้อมมันผ่านทางง่ายไป๊บเพื่อนให้มันง่มันก็ง่ายได้แต่จะให้มันยากอ่ะมันก็ต้องมีเหยื่อนอยูโอ้มากเกินไปแตกน้ำไม่ชื่นใจแต่ถ้ามึงมาคนเดียวเมื่อไหร่อ่ะ แตกงคงเตียงตัแน่พอเล่นตัดก็สำลักเฮ้ยเกินไปปะหวะเกินตัวมาหน่อยดิโอ้โหเฮ้ยมันเกินไปวัยเตยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยดูดีเฮ้ยเหมือนกันนจะคดลาะกนไบน์เนาะคือใช่ดิมันจะมีเรื่องกันปะวะวุ้ยเอาเฮ้ยมันเกิะเด็นกระเน้าหว่าอุ้ยอุ้ยมันเอาไปเฉยเลยโอ้โหอุ้ยโอ้โหเฮ้ยมันเอาไปเฉยวะน่ะอุ้ยเตยเลยวะอุ้ยอุ้ยเอาชนนิวไบนเตยอาวอุ้ย โอ้ใส่ยับอ่ะคุณดูดิโอ้มันใยับเลยไอ้เตยเดินไปดีกวเดินไนเลยดีกว่าวิ่งเวิวไววเตยโอ้โอมึงดูดิใส่กันยังงงอ่ะใายกันไอ้เตยเตยอะไรมาวิววิววิววิ่งเตยที่มันเด็กบ้านกว่ไมมันเปียใจูแล้ววะโอ้วิเตยเอาเลยเฮอยยไปแล้วอ้ยวิเตย

อุยายเลยวะเนี่ยเอยอยยกันไปมันไปมึงดูี่อุยมึงดูันานูวะด่อุยมันใเนะเลยอ่ะยอเด็กบ้านมันใหมดเลยเลยมึดูตีน้บอลนี่โอ้ตีนาบอลเล่นกันยบเลยนะอุยโอ้ยตีนาบอลเล่นกันยบเลยวไโอ้เ็เล่นไหเลยโอกวามีเนยกวมนเอยยมึงดูดิกูเละเลยอ่ะฮ้ย องไงวัยเตยดีว่าปะอุยใจมันตีกันไม่อยู่เลยตีกันไมอยู่เลยโอ้โหอุยลนมเลยนะโหมันเกินไปวะโอ้โหุยอุยวยเตยมีกระดึ๊บดามีกระดึ๊บกระดึ๊ดโโหอุยอาเกินนะโอ้โหมันเกินไปไัยยูมันโคตรเกินอะมึงดูดิโอ้โหก็ได้ดีว่ะมันยังไม่อยู่กันีว่าว้เตยมันเกินไปว้เตยอุยใจ ันตะปีดหัวันตะปีออดคนโวยใจอุยในตะปีกเปกมบด,ดันตะปีเกบ้ายหัวมัดูดีหัวหุยไม่ไหวว่ะที่โรงเรียนก็ไม่ไหวไหวไ้ใจัวห